สวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันที่ 19 ตุลาคม 68 นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับ มาดูสภาพก่อนแพ็กกันครับ ผมได้ใช้ lemon oil เช็ด fingerboard ให้แล้ว แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยาเคลือบเงารถนะครับ ใช้เช็ดกีตาร์นะครับของผมตอนแรกที่ออกมาจากห้องเนี่ยแลกเกอร์มันขึ้นฝ้านะ เวลาอากาศมันเปลี่ยนนะครับ ก็เช็ดให้แล้วนะครับ เรียบร้อย สภาพก็สวยงามนะครับ เป็นของมือหนึ่งค้างสต็อกนะครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างการจับหยิบลองบ้างนะครับ ตอนนี้ถ้าเวลาเราใส่สายตึงๆเนี่ยสปริงไม่สามารถยกขึ้นเอาสปริงออกได้นะ เพราะว่าสายเนี่ยมันรั้งไว้เดี๋ยวผมจะหย่อนสาย แล้วถ้าเกิดมันถอดได้ผมอยากถอดสปริงออกเพื่อให้อันนี้มันหุบลงนะครับ ไม่งั้นวางบนกล่องอะเดี๋ยวเวลาเขาวางทับเนี่ยมันจะไปกดตรงเนี้ยตลอดเวลา มันถอดคอไม่ได้ตัวนี้ครับ สภาพโดยรวมน้ำสวยนะครับ ไม่มีแตกหักอะไรนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆบางที่เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเท่าที่กล้องมันจับได้นะ touching สายของคุณได้แค่นี้ครับกำลังดี ถือว่าเตี้ยนะครับสำหรับผมถือว่าเตี้ยมากนะครับ อย่างที่บอกนะครับ inlay ปกติจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ นี่เขาแปะอะไรเพิ่มเข้าไปด้วยครับ สวยดีก็เลยไม่แกะออกนะครับ เป็นสติ๊กเกอร์ inlay หรือเปล่าแต่สวยดีนะเอาไว้อย่างนี้แหละนะ fret ช่องไหนที่มีการ buzz ผมได้ขัดที่มันโดขึ้นมานะครับ ก็ได้ขัดลงไปให้มันเล่นได้ทุกโน้ตแล้วนะครับ ปรับคอเรียบร้อยเหล็กขันคอใช้งานได้ดีนะครับ เช็คเรียบร้อย ฝาเหล็กขันคอพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลย สายหนึ่งเปลี่ยนให้นะครับนอกนั้นสายอื่นก็เป็นสายเก่าเน่าหมดแล้ว เดี๋ยวคุณเอไปเปลี่ยนสายเอานะ สายเบอร์10ผมไม่มีนะครับ ที่เป็นชุดนะซอกคออะไรก็ดูดีนะครับ มันเป็นสิ่งที่จะดูค่อนข้างยากนะรอยต่อคอรอยอะไรบ้างของโรงงานเขาอะนะครับ เป็นรอยต่อคอนะ รอยต่อไม้นะครับ ของเขาไม่ใช่รอยแตกหักนะ เนี่ยพอฝ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณเอใช้น้ำยาเช็ดกีตาร์หรือน้ำยาเช็ดรถเช็ดก็ออกนะครับโอเคคร่าวๆนะ มันกีตาร์หลายปีแล้วนะครับ มันก็อาจจะมีริ้วรอยมีอะไรบ้างไปตามกาลนะครับ binding มันเหลืองขนาดนี้แล้วนะครับ มันไม่ใช่กีตาร์ใหม่ๆแล้วนะครับ ถ้า binding ขนาดนี้มันน่าจะอายุ10 ปีขึ้นได้แล้วนะครับ คาดคะเนจาก binding นะ สีเนี้ย ด้านในมีซองกันชื้นอยู่นะครับ ตอนแรกผมคิดว่าซองน้ำปลานะ ด้านหลังตอนแรกก็เช็ดให้หมดแล้วนะครับ ตอนแรกแลกเกอร์เขาขึ้นฝ้านะ อากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับริ้วรอยบ้างนะครับ ใช้น้ำยาเช็ดก็หายครับเนี่ยพวกเนี้ยขึ้นฝ้าอย่างเงี้ยเอาน้ำยาเช็ดกีตาร์เช็ดก็หายนะ เนี่ยเช็ดเอามันจะขึ้นฝ้านะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ คอแบบ set neck นะครับ หนักกีตาร์หนักค่าส่งแพงครับกล่องใหญ่ ผมใช้ลังกล่องลังแอร์ตีเป็นลังนะ สวยงามนะครับทำโหนกแบบ Gibson นะครับ สวยงามนะครับนี่เป็นเงาสะท้อนนะครับเป็นเงาทั้งนั้น แสงเงานะครับ ลูกบิดใช้ลูกบิด Grover นะครับ เราใช้ของดีนะ หัวสมบูรณ์ เดี๋ยวผมให้โฟกัสให้กล้องโฟกัสก่อน แล้วแต่อารมณ์เขาโอเค โฟกัสละ เรียบร้อยครับ ริ้วรอยการเช็ดการอะไรบ้างนะครับลูกบิด Grover ใช่ไหม มองไม่ชัดนะ ลูกบิด Golden ขอโทษครับ ลูกบิด Golden นะครับดูไกลเหมือน Grover เลย ลูกบิดยี่ห้อ Golden ครับ โอเคไป แล้วก็ผมเตรียมตีลังแอร์ไว้แล้วนะครับใช้ลังของ กระดาษลังที่ใช้กับแอร์น่ะ มันจะราคาสูงครับแต่ว่าทนมากแล้วก็มันจะหนักด้วยค่าส่งจะแพงมากเลย เตรียมไว้นะครับเอามาประกอบกันหลายลังนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูตอนแพ็คเสร็จเลยแล้วกัน ลายตัวนี้สวยจริงๆนะสวยมากเลยตอนที่ผมไปเอามาเนี่ยตัวนี้ลายสวยกว่าตัวอื่นหมดเลยที่มันค้างสต็อกนะ ไม่เป็นไรก้านคันโยกมันเอาออกไม่ได้มันก็แน่นสปริงมันแน่นอยู่ตรงนี้ดีอยู่แล้วก็เดี๋ยวผมพับไปอย่างนี้ไปแล้วกันเราพยายามแพ็คไปเขากดทับตรงนี้ก็ยังไม่เป็นไรแต่ถ้าแพ็คอย่างนี้อันตรายเขากดทับตรงนี้มันจะกดลงตลอด เดี๋ยวพยายามแพ็คไปแบบนี้ นะครับ โอเค ไปครับ ครับนี่แค่เบื้องต้นนะครับผมใช้กระแทกเนี่ยเปลืองมากม้วนใหญ่ๆอย่างเงี้ยผมบอกแล้วรีบใหญ่ๆเลยนะผมแพ็คกีตาร์ได้แค่3-4 ตัวเอง จริงๆเขาแพ็คกันได้ประมาณ10 กว่าตัวขึ้นนะครับ ผมใช้เปลืองครับ ชั้นแรกเนี่ย body เนี่ยผมก็แพ็คไปแล้วหนาๆนะครับ4 ทบนะครับ แล้วก็ผมจะมานั่งไล่ปั้นก้อนๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับคุณไม่เสียดาย โปะลงตามแนว body เลย อย่างนี้เลยครับ ปั้นเป็นก้อนๆอย่างเงี้ยนูนจนเต็ม body ด้านหน้าด้านหลังเลยครับ มันจะ support คุณได้ดีมาก เนี่ยครับทำอย่างนี้ทุกอันเลยดูนะครับไม่พอเดี๋ยวต้องไปเอาม้วนใหญ่มาอีกไม่พอครับเนี่ย ทำให้ด้วยใจครับเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยนะครับอย่างนี้ไปตลอดทั้งแนวเลย คอยิ่งหนาเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ ดูเฉพาะด้านหลังนะครับ กรอบด้านนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นนูนๆปั้นก้อนๆเนี่ยรอบวงกลมครับ รอบวงโค้งตามตัวกีตาร์เห็นไหมฮะ หนาๆขึ้นมาจากตัวกีตาร์อย่างนี้เลยการกระแทกเท่าไหร่ก็ไม่พอครับผมไม่สนหรอก นี่ครับลองนูนแล้วก็ตรงกลางเนี่ยผมโปะด้วย การกระแทกที่เป็นอีกสีหนึ่งนะครับสองอันบันๆลงไปเลยอย่างนี้ครับไม่จำเป็นต้องไปทำนูนๆแล้ว ทีนี้พอเวลาเราวางลงพื้นเนี่ยมันรองรับได้เหลือเฟือครับความหนาเดี๋ยวค่อยมาโปะด้านข้างนะครับ ให้ดูก่อนว่า เนี่ยตอนนี้หัวมันลอยจากพื้นแล้ว มันก็ง่ายครับเดี๋ยวแพ็คนูนขึ้นมาหน่อยไม่ให้มันฟาดลงครับ เพราะว่าแอ่งตรงนั้นนะทำให้คอมันหัก ฟาดปึ้งหักเดี๋ยวจัดการนะครับตารางทำด้านหน้าครับด้านหน้าก็เริ่ม เห็นปั้นนี้ไหมครับหนาๆเนี่ยเริ่มร้อยขอบแล้ว แล้วเดี๋ยวแปะตรงกลาง นี่นะครับ ผมแพ็คกีตาร์วันหนึ่งอะถ้าเป็นร้านค้าทำแบบนี้เขาไม่พอกินหรอกครับ เขาจะมานั่งทำแบบนี้ไม่ได้นะ ผมทำได้ครับผม ไม่ได้เป็นร้านค้านะเป็นที่บ้านก็ ดูแลกันแบบด้วยใจเหมือนพี่น้องเหมือนครอบครัวได้เลย นะครับเดี๋ยวมาชมต่อครับ นี่ครับด้านหน้าเห็นไหมครับ โซนด้านหน้าถูกปั้นเป็นกลมๆแล้วแปะรอบเป็นเส้นรอบวงแบบนี้ครับ รอบวงกีตาร์เห็นไหมฮะ ปั้นหนาๆอย่างนี้นะ รอบวงเลยนะครับรอบตัวกีตาร์ แล้วตรงกลางใช้แบบนี้ครับหนาๆ2แพ็คนะครับ โปะลงไปทำอะไรเรายากแล้วครับ วางมาก็ทำอะไรเรายากแล้วครับหนาอย่างนั้น นั่นก็อะไรดีโอ้โหสุดยอดกล่องเป็นล่มเทิมค่าส่งแพงมากเนี่ย เดี๋ยวค่อยทำด้านข้างมาทำคอก่อนครับ แพ็คเรียบร้อยแล้วครับหมดไปหลายชั่วโมงนะแล้วก็กระแทกใช้เยอะมากนะครับ คุณดูสิครับสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันไม่มีใครมานั่งทำหรอกครับมันการกระแทกมันเยอะมากด้านข้างนี่หนามาก วิธีการทำให้กีตาร์ที่มันมุมแอ่งแบบเนี้ยแบบ Gibson เนี่ยมันจะหัวฟาดพื้นใช่ไหมฮะ เราต้องทำนี่โหคุณดูสิครับหนาขนาดเนี้ย ถ้ามันทำของเราแตกได้ สุดยอดแล้วครับแสดงว่าแย่จริงๆเดี๋ยวผมจะส่งไปรษณีย์ EMS ให้ด้วยค่าส่งแพงสุดแล้วครับแต่ดีสุดแล้วครับ นะครับทำของเราแตกหักได้ไม่ธรรมดาแล้วครับ เราต้องลองสลักตรงคอตรงนี้ตรงโคนคอที่เป็นเส้นเล็กตรงนี้ก็จะแตกหักง่ายจริงๆคออยู่ตรงนี้ ผมนูนหนามาขนาดนี้เพื่อยกคอให้ลอยออกจากพื้นแล้วตรงนี้ก็ทำสลักให้หัวมันนะครับให้หัวกีตาร์เดี๋ยวถ้าเกิดส่งทันผมจะไปส่งรอบบ่าย4 โมงเลย นะครับวันเดียวก็ถึงครับคุณ ไม่เกิน2 วันดูนะครับ คอลอยจากพื้นเพราะว่าตรงนี้เราสูงมากเนี่ยฟาดลงไปยังไงก็เด้ง นะครับเดี๋ยวลองตรงนี้ช่วยรับน้ำหนักอีกหน่อย นะครับแค่นั้นเอง ด้านข้างก็โปะหนาๆอย่างนี้เลยนะครับ ท้ายนี่ก็หนาๆอย่างนี้เลยเนี่ย body หนาปักแต่ทีนี้กล่องจะใหญ่มากพอกล่องใหญ่มากค่าส่งจะแพงมากช่างมันครับ แล้วการใช้ลังแอร์เนี่ยมันหนักมากแล้วมันหนาเฉพาะค่ากระดาษลังนี่ก็ เฉพาะค่ากระดาษลังเป็นร้อยแล้ว นะครับเดี๋ยวค่าส่งอีกค่านี้อีกค่าแพ็คค่ากระดาษลังค่าส่งรวมแล้วน่าจะรวมกันแล้วน่าจะประมาณ500ขึ้นไปได้ครับ ดูแลด้วยใจครับ แพ็คเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้ลังแอร์นะครับหนาใหญ่มากนี่ค่าส่งจะแพงมากเลยนะ EMS ด้วยยิ่งแพงมาก จริงๆกีตาร์235คุณก็รู้ใช่ไหมครับทรงเนี้ยมันบางมันตัวอ้วนจริงกว้างแต่มันบางแค่นี้เองครับ ใช้กล่องแคบกว่านี้ก็ได้ค่าส่งจะถูกแต่ผมไม่เอาครับ ผมใช้กล่องที่หนาเลยเพราะอะไรไหมครับลำตัวกีตาร์อยู่ตรงนี้กล่องมันหนาล่างบน ทับไปยังไงมันก็ไม่โดน โดนยากแล้วการกระแทกผมแพ็คหนามากคุณดูสิครับ หนาขนาดนี้ ค่าส่งอ้วกแตกครับไม่สนใจครับสู้ครับ คุณซื้อกับผมคุณจะได้รับการดูแลแบบนี้ทุกคนนะครับ เนี่ยการเลือกกล่องเล็กค่าส่งถูกแต่ของมันก็ไม่ปลอดภัยแล้วลังแอร์มันแข็งขนาดนี้ครับ เดี๋ยวเขาก็วางทับ เราก็แข็งแรงครับ ถ้าไม่เอารถมาเหยียบนะไม่มีทางแตกหักครับ นอกจากเขาจะขับรถทับมันนะครับ ดูแลด้วยใจครับคุณ